สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์ ตีคอร์ด แล้วก็ วิธีดีดตบ แล้วก็วิธีเกาเอาไป3แบบเลยนะครับในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ กับเพลงดวงตะวันลับลา ของศิลปิน ManR นะครับ คอร์ดที่จะใช้เล่นก็จะมีคอร์ด D นะครับ A B minor แล้วก็คอร์ด G เพลงนี้ก็จะเป็นการ เล่นแบบ4คอร์ดวนทั้งเพลงนะครับก็ จะเล่นตามลำดับเลยนะครับ D A B minor G ก็จะวนแบบนี้ทั้งเพลงเลยนะครับ ถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับก็ใช้กาโป้ทาบ ที่ช่องหนึ่งนะครับ ทาบมา1ช่องนะครับ แต่ในคลิปนี้ก็จะไม่ใช้กาโป้นะครับเสียงก็จะต่ำกว่าของต้นฉบับมานิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตีคอร์ดกันก่อนนะครับ การตีคอร์ดในเพลงนี้ผมก็จะตีเป็นแบบ ลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ แต่มันจะมี อีกวิธีหนึ่ง มันจะใช้ได้ ลงลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเดี๋ยวดูไป ทั้งสองวิธีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เป็น ลงลงขึ้นขึ้นลงก่อนนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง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  แบบนี้นะครับ ผมน่าจะตีเร็วไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอลด speed นิดนึงนะครับ ลงลง ลงลงขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลง ดวงตะวันลับลาการเวลามีหมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนฉันคนนี้ขอสัญญา จะประมาณนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง ได้นะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งวิธีตีคอร์ด จะเป็นแบบ ลง ลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนลง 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 ลงขึ้นลง มันก็จะเว้นวรรคนิดนึงนะครับเพราะว่า ในจังหวะก่อนเราจะตีลงลงขึ้นขึ้นลง แต่ในจังหวะนี้เราตี ลง ลงขึ้นลงเราจะเว้นช่วงตรงนี้ไปนิดหนึ่ง ลง ลง มันจะ มีความห่างออกไปนิดนึงนะครับ ดูอีกทีนะครับ ลง ลงขึ้นลงลง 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 ลงขึ้นลง ดวงตะวันลับลา การเวลาจะหมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยน ฉันคนนี้ก็สัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไรก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียว ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ด และก็ วิธีดีดตบนะครับ วิธีดีดตบ ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลงขึ้นตบขึ้นขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลงขึ้นตบขึ้นขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลงขึ้นตบขึ้นขึ้นลง ดูช้าๆอีกทีนะครับลงขึ้นตบขึ้นขึ้นลง ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นลง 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 ดวงตะวันลับลาการเวลาจะหมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนฉันคนนี้ก็สัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไรก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียว ได้นะครับสำหรับวิธีการ ดีดตบ ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นลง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  แล้วก็ อีกแบบหนึ่ง วิธีเกานะครับวิธีเกาสาย เอาเป็นแบบง่ายๆนะครับผมไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับไม่ได้เน้นหลายๆสายนะครับ อันนี้ไม่ต้องนะครับ ผมจะให้ไปเป็นแบบวิธีง่ายๆนะครับ พอเราได้วิธีง่ายๆเดี๋ยววิธี เราเล่นเส้นอื่นมันจะตามมาอัตโนมัติเองนะครับ ไม่ต้องไปกังวลนะครับเราเล่นบ่อยๆเดี๋ยวมันก็มาเองนะครับ ผมจะให้ไปเป็นแบบนี้นะครับ ลงลง1 2 3แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลงลง1 2 3แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลงลง1 2 3แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลงลง1 2 3แบบนี้นะครับ ดวงตะวันลับลาการเวลาจะหมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนฉันคนนี้ก็สัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไรก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียว ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูอีกครั้งนะครับ เราตีลงตอนเราตีลงเราตีแบบกรีดสายนะครับเราตี แบบนี้นะครับเหมือนเราตีทีละเส้นครับ ตืดตืดตืดแบบนี้นะครับ ลงลง1 2 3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 ได้นะครับมันเป็นการแยกประสาทนะครับแรกๆเราก็เล่นให้มันเริ่มจะแยกประสาทก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเล่นแบบหลายๆจังหวะ เริ่มแรกๆเราอาจจะแยกประสาทไม่ได้แล้วแถมบางคนอยากจะร้องด้วย มันพันกันหมดนะครับต้องไปทีละนิดนะครับมันก็ค่อยๆจะมาเองนะครับ เหมือนเรา เริ่มหัดปั่นจักรยานนะครับอยู่ดีๆจะไปหัดยกล้อมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับมันก็ ต้องประคองรถให้ได้ก่อนนะครับก่อนที่จะ ไป หัดยกล้อนะครับ ลงลง1 2 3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 โอเคได้นะครับสำหรับวิธีการ ทั้ง3วิธีเดี๋ยวผมจะ อธิบายในเนื้อเพลงว่าเราลงคอร์ดอะไรตรงไหนไปด้วยนะครับในคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะครับ เรามาดูกันไปทีละท่อนเลยนะครับ เริ่มในท่อนแรกก็จะวนคอร์ดก่อน1รอบนะครับก็มี D A แล้วก็ B minor ต่อด้วย G แล้วเราก็ลงคอร์ด D ไปก่อนนะครับก่อนจะร้องเพลงลงคอร์ด D ไปก่อนทีนึง ดวงตะวันลับลาลาลง A minor ลาลง A นะครับโทษนะครับ เราลง D ไปก่อนก่อนจะร้องเพลง ดวงตะวันลับลาลาลง A ลาการเวลามีหมุนเปลี่ยนเปลี่ยนลง B minor เปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมเดิมลงคอร์ด G เดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนเปลี่ยนลงคอร์ด D นะครับเปลี่ยนฉันคนนี้ก็สัญญา ย่าลง A นะครับย่าจะดูแลเธอไม่ไปไหน ไหนลง B minor นะครับ ไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ไรลง G ไรก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียว เดียวลงคอร์ด D เดี๋ยวเวลาเธองอนพี่ก็จะงอแล้วก็ไปต่อใน เวลาเธองอนพี่ก็จะงอ ผมจะเล่นให้ดู ติดๆแบบช้าๆในท่อนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นวิธี เกาดีกว่านะครับ เปลี่ยนบ้างนะครับเดี๋ยวจะสลับกันไปแต่ละท่อน จะเป็นดีดตบบ้างเป็นเกาบ้างแล้วก็เป็นแบบ ตีคอร์ดบ้างจะสลับกันไปนะครับ เริ่มในท่อนนี้เดี๋ยวผมจะเกาให้ดูก่อนนะครับ ดวงตะวันลับลาการเวลามีหมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนฉันคนนี้ก็สัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไรก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียวเวลาเธองอนพี่ก็จะงอ งอลง A นะครับ งอจะไม่รอยน้อยใจใจลง B minor ใจโปรดเชื่อใจพี่บ้างสิ C ลงคอร์ด G C พี่ไม่ได้ไปมีใคร ใครลง D ครับใครไม่รู้เป็นไรเธอชอบงอน ใครไม่รู้เป็นไรเธอชอบงอนงอนลง A นะครับงอนแม้เธอหน้าตีฉันก็จะงองอลง B minor งอ ตรงนี้จะต่อคอร์ด G เลยนะครับ พอ งอลง B minor แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G เลยนะครับ งอ เพราะเธอสำคัญกับหัวใจ ลง D ตรงคำว่าหัวนะครับมันจะลากเสียงหน่อยนะครับตรงนี้ เวลาเธองอน แม้เธอหน้าตีฉันก็จะงอ เพราะเธอสำคัญกับหัวใจ แล้วก็มันจะร้องติดกัน ใครเข้ามาฉันก็ไม่สนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้นะครับ เดี๋ยวในท่อนนี้จะทำเป็นแบบ ลงลงขึ้นลงให้ดูนะครับเป็นแบบตีคอร์ดแบบเราเว้นระยะห่างนิดหนึ่ง แบบลง ลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดแบบนี้นะครับ เวลาเธองอนฉันก็จะงอจะไม่รอยน้อยใจโปรดเชื่อใจพี่บ้างสิ พี่ไม่ได้ไปมีใครไม่รู้เป็นไรเธอชอบงอนแม้เธอหน้าที่ฉันก็จะงอ เพราะเธอสำคัญกับหัวใจใครเข้ามาฉันก็ไม่สน แล้วก็มันจะติดกันอยู่นะครับในท่อนนี้ ผมก็จะเปลี่ยนจาก คอร์ด D ที่ลงตรงคำว่าหัว เราเลื่อนมานิดนึงมาเป็นลงที่ใจเพราะเราจะร้องหัวใจเราจะร้องเร็วนิดนึงนะครับ เพราะเธอสำคัญกับหัวใจใครเข้ามาฉันก็ไม่สน ไม่สนสนลงคอร์ด A นะครับ สนใจดวงนี้มีเธอคนเดียวใจดวงนี้แค่เธอคนเดียวเดียวลง B minor เดียวใครจะสวยฉันก็ไม่เลี้ยวเลี้ยวลงคอร์ด G เลี้ยวใจดวงเดียวแค่เธอก็พอพอลง คอร์ด D นะครับ อยากมีเธออยู่ใกล้ใกล้ใกล้ลงคอร์ด A ใกล้ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน ไหนลง B minor แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G เลยนะครับตรงนี้ มันจะเป็น2คอร์ดอยู่นะครับ ไหน ฉันขอสัญญาจะรักเพียงแค่ลงคอร์ด D นะครับแค่เธอ แล้วมันก็จะกลับไปซ้ำในดวงตะวันลับลามันจะทับกัน นิดหน่อยนะครับตอนนี้ ผมก็จะ เล่นเป็นการวนคอร์ดก่อนสักรอบก่อนจะกลับไปซ้ำนะครับ เพื่อจะพักหายใจด้วยนะครับเพลงนี้มันจะเป็นเพลงที่ว่าร้องค่อนข้างจะติดกันแล้วก็เราไม่ค่อยได้หายใจนะครับ หรือว่าผมร้องไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะครับเพลงแนวนี้ ก็เลยหายใจไม่ค่อยถูก ก็เลยมาพักหายใจตรงนี้มีจังหวะพักก็พักไปก่อน ก็เลยวนคอร์ดไปนะครับ ฉันขอสัญญาจะรักเพียงแค่เธอ ดวงตะวันลับลา เราก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้นะครับ เดี๋ยวในท่อนนี้เราจะเล่นเป็นแบบ ดีดตบนะครับ ใครเข้ามาฉันก็ไม่สนใจดวงนี้แค่เธอคนเดียวใครจะสวยฉันก็ไม่เลี้ยวใจดวงเดียวแค่เธอก็พออยากมีเธออยู่ใกล้ๆไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน ฉันก็สัญญาจะรักเพียงแค่เธอ ดวงตะวันลับลาการเวลามีหมุนเปลี่ยน ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ซ้ำ มาจนถึง ก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียว แล้วเราก็มาต่อ บางครั้งบางคราถ้อยคำวาจาในตอนนี้นะครับบางครั้งบางคราถ้อยคำวาจาเราลงคอร์ด A ตรงจานะครับ จาที่พูดออกมาไม่ค่อยจะหวานหวานลง B minor หวานถึงนานนานครั้งจะพูดว่ารักรักลงคอร์ด G รักแต่มันออกมาจากใจจริงจริงลงคอร์ด D ครับจริงพี่ไม่คิดที่จะพี่ไม่คิด พี่ไม่เคยคิดจะทิ้ง พี่ไม่เคยคิดจะทิ้งทิ้งลงคอร์ด A ทิ้งนานเท่าไรยังเหมือนเดิมเดิมลง B minor โปรดเชื่อในคำสัญญา ยาลงคอร์ด G ยา ไม่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาลาลงคอร์ด D แล้วก็กลับไปซ้ำดวงตะวันลับลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะซ้ำสองรอบนะครับตอนนี้ เดี๋ยวดีดตบให้ดูอีกเที่ยวนะครับท่อนนี้มันรู้สึกว่าเนื้อมันน่าจะดีดตบ น่าจะเพราะดีนะ บางครั้งบางคราถ้อยคำวาจาที่พูดออกมาไม่ค่อยจะหวานถึงนานนานครั้งจะพูดว่ารักแต่มันออกมาจากใจจริง พี่ไม่เคยคิดจะทิ้งนานเท่าไรยังเหมือนเดิมโปรดเชื่อในคำสัญญาไม่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาไปจันลับลา การเวลามีหมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิม ก็จะประมาณนั้นนะครับเนื้ออาจจะ กระโดดนิดนึงนะครับ จำไม่ค่อยได้ เรามาดูในตอนจบนะครับอย่าทำหน้างอได้ไหมคนดี ช่วยยิ้มให้พี่จะดีกว่าในตอนนี้นะครับ อย่าทำหน้างอได้ไหมคนดีช่วยยิ้มให้พี่จะดีกว่าอย่าทำหน้างอได้ไหมคนดีดีเราลงคอร์ด A นะครับ D ช่วยยิ้มให้พี่จะดีกว่า กว่าลง B minor กว่าไอ้คำว่ารักจะฟังกี่ทีที่ลงคอร์ด G ที่ไอ้พูดทั้งปีก็ได้นะนะลงคอร์ด D นะมันอาจไม่หวานเหมือนอย่างเคยเคยลง A เคยแต่เธอเชื่อใจพี่ได้เลยเลย B minor เลย แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G นะครับ B minor กับ G จะเล่นติดกันนะครับในท่อนนี้ แต่เธอเชื่อใจพี่ได้เลย แม้นานเท่าไรยังคงรักรักลงคอร์ด D นะครับรักเธอ แล้วก็วนคอร์ดสักรอบนะครับก็จบ ในท่อนนี้นะครับ ให้ไปจบที่คอร์ด D ก็ได้นะครับเพราะว่าเราเริ่มต้นที่คอร์ด D ลองสังเกตดูนะครับเพลงถ้าว่าเราเริ่มต้นจากคอร์ดไหนมันก็จะจบในคอร์ดนั้นนะครับ ไม่ได้ทุกเพลงนะครับแต่ว่าเป็นส่วนใหญ่นะครับ ดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้นะครับก็จะเล่นเป็นแบบลงลงขึ้นขึ้นลง ให้ดูนะครับ อย่าทำหน้างอได้ไหมคนดีช่วยยิ้มให้พี่จะดีกว่าไอ้คำว่ารักจะพูดกี่ทีให้พูดทั้งปีก็ได้นะมันอาจไม่หวานเหมือนอย่างเคยแต่เธอเชื่อใจพี่ได้เลย แม้นานเท่าไรยังคงรักเธอ ก็จะจบประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับถ้าใครดูมาจนจบ ก็ ไม่มีอะไรต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย